สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันนะคะกับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคย ตอนนี้นะคะวันนี้ปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีมาตลอดส่งมอบให้ลูกค้าอีกคันหนึ่งนะเป็น มิว เอ็กซ์ คันนี้เลยค่ะ หนึ่งจุดเก้า Elegant นะคะกับสีเทาควันบุหรี่เกิร์ไอซ์เบิร์กนะคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ detail รายละเอียดของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะแตกต่างจากตัวท็อปไหม ถ้ามองภายนอกนะคะ ยกเว้นลายแม็กนะอย่างอื่นเหมือนแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะแตกต่างกันที่ระบบ เอ ดี เอ เอส นะคะจะมี เอ ดี เอ เอส ลายล้อแม็กนะอืมแล้วก็ Paddle Shift นะคะ ควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัยเนาะประมาณนี้นะคะอืมก็ สำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ เมื่อกดติดตามให้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกับรถรุ่นนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่โป่งสลีจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีตัวรอส่งมอบอีกคันหนึ่งก็เป็นคันนี้เลยนะคะ กับ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Elegant สีเทาควันบุหรี่เงินไอซ์เบิร์กนะอืม คันนี้สีนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Elegant ตัวตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ อ่าตัวนี้นะคะถ้ามองเผินๆก็จะรู้เลยว่าไม่ใช่ตัวท็อปก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กเพราะว่าตัวนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด ถ้าตัวท็อปจะเป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะอืมมาดู detail รายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าที่ดีไซน์มาล่าสุดนะคะ มองดวงตาของเขาสิคะทุกคน และดูโฉบเฉี่ยว ดุดัน และสวยงามลงตัวมาก ๆ เลย อ่าตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มี super daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันด้วยนะคะ ดีไซน์ให้แลดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมาก แล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะก็จะยังคงเอกลักษณ์เขี้ยวสองชั้นขนาดใหญ่นะคะอ่าในส่วนของเขี้ยวจะเป็นสี โครมนิดนึงนะคะ ออกรมดำนิดนึงไม่ใช่โครเมียมนะคะ เป็นเขี้ยวสองชั้นขนาดเล็ก เอกลักษณ์ของ Isuzu เนาะ ในส่วนของชิ้นงานด้านบนตรงนี้กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีเทา dark grey นะคะ แล้วก็ แซมด้วยโครเมียมทำให้หรูหรามากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ นะคะ ช่องระบายลมด้านหน้าก็จะมีลักษณะเป็นสแกง ตะแกรงตะแกรงแบบนี้นะคะ ก็ในเรื่องของช่องระบายลมก็จะมีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะ ตัวนี้นะคะ Elegant ยังคงมีเซ็นเซอร์รอบคัน แปด จุดมาให้นะคะ หน้าสี่หลังสี่นะคะ สังเกตจะมี จุดนะคะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นั่นเองนะคะ ก็ยังคงมีเซ็นเซอร์รอบคัน แปด จุดมาให้อยู่ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะตัวนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้อยู่เนาะราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ล้อแม็กนะคะ อลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบเจ็ด ค่ะ รัดด้วยยาง Bridgestone เบอร์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะ อืม ตัวนี้นะคะก็ช่วงล่างแบบคอยล์สปริงอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงนะคะช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมด้วย ตัวนี้ในส่วนของ Mu-X ช่วงล่างจะเป็นแบบ Five Link Suspension นะคะ ก็จะเป็นคอยล์สปริงทั้งสี่ล้อ ก็ให้ความนุ่มนวล นั่นเองนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับรถกระบะนะคะ รถกระบะข้างหลังจะเป็นแหนบเนาะ ตัวนี้ก็ให้ความนุ่มนวลเหมือนเก๋งเนาะ เพราะเป็น รถหรูนะคะ อืม ตัวนี้ในส่วนของกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นสีดำออกดำด้านนะ มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวา ซึ่งเป็นหลอด แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มือจับรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อืม นี่ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด อันนี้คือปีใหม่พกกุญแจ มานะคะ อ่า ก็ยืนด้านประตูคนขับหรือด้านผู้โดยสารนะคะ กดล็อกและปลดล็อก ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะกดที่ตัวกุญแจก็ได้นะ กุญแจเป็น Isuzu Genius Entry นะคะ หรือกุญแจอัจฉริยะนะ เป็นระบบปุ่ม Push Start มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ล้านสามได้ Push Start แล้วนะคะ อืม มาดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ ไฟท้าย Three Line แอล อี ดี นะคะ มีลักษณะเป็นสามเส้น ออกแบบมาล่าสุดเวลา เปิดไฟแสงไฟของเขาสวยงามมากเลยนะคะ บั้นท้ายของเขานะคะทุกคน ด้านหลังจะมองเห็นชัดเจนมากในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ จุดเซ็นเซอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ มาให้ด้วย ตัวนี้โลโก้ Isuzu Chromium ติดตั้งมาให้ นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเป็นเอกลักษณ์ของเขานั่นเองนะคะ แสดง เอกลักษณ์รถ Isuzu เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น โลโก้ Mu-X ที่เป็นโครเมียมมาให้แล้วนะ ตัวนี้นะคะ สปอยเลอร์นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามติดตั้งมาให้ มีมาให้แล้วเรียบร้อย สำหรับ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Elegant เสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin มาให้แล้วนะคะ เพิ่มความหรูหรา มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Mu-X สี่คูณสอง หนึ่งจุดเก้า Elegant สีเทาควันบุหรี่ นานๆจะเห็นทีนะคะ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะตอนนี้นะ อืม ก็สำหรับสีนี้ก็ปัจจุบันก็จะมีเฉพาะใน Mu-X เท่านั้น ถ้าเป็นรถกระบะก็จะมีในส่วนของ เป็นสีเทาแลมโบเข้ามาแทนนั่นเองนะคะ อืม แต่ถ้า Mu-X ถ้าสีเทาแลมโบก็จะเป็นในเรื่องของตัว Phantom นะคะ อ่ะไปรับชมในส่วนของด้านในนิดนึง ในส่วนของสีเบาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี เบจ ออกสีน้ำตาลดีไซน์ล่าสุดนะคะสำหรับรุ่นบอดี้ สองพันยี่สิบสาม คนละสีกับตัว สองพันยี่สิบสอง นะ แต่ถ้า สองพันยี่สิบสอง สีเขาจะแจ่มกว่านี้นิดนึงนะคะ รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม เขาจะทำให้แบบคุมโทนออกสีน้ำตาลแบบนี้ทำให้แลดูหรูหราภูมิฐานมากยิ่งขึ้น ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะคะ ในส่วนของเบาะของเรานะคะ ก็ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นไม่อมความร้อนนะคะ เป็นเบาะที่เก็บความร้อนได้ดีนะตัวนี้ก็จะเย็บด้วยด้ายเป็นด้ายสีน้ำตาลนะคะ เย็บด้วยความประณีตพิถีพิถันตลอดเส้นสายกันเลยทีเดียว ในส่วนของ เบาะตัวนี้ปรับไฟฟ้ามาให้แล้วแปดทิศทางนะคะ ขึ้นลงเข้าออกหน้าหลังนะคะพักเข่า คอนโซลตัวนี้นะคะหุ้มหนังมาแล้วนะคะ soft touch ให้ผิวสัมผัสที่ดีขึ้น หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วสำหรับระบบนำทางรุ่นนี้ล่าสุดนะคะ จะไม่มีแบนแบบ built-in มาภายในตัวเครื่องนะคะ แต่สามารถเชื่อมต่อผ่านกับ Apple CarPlay และ Android Auto ขึ้นมาในจอเครื่องได้เลยเนาะ อ่าแล้วก็ในส่วนของ แอร์นะคะดีไซน์ออกแบบเป็นแบบลักษณะของเปียโน มีลักษณะของการกดลงกดลง แยกอิสระซ้ายขวาเนาะเผื่อด้านซ้ายหนาว ด้านขวาร้อนนะคะ ก็สามารถแยกอุณหภูมิได้นะคะ ก็ลองไปใช้งานดูอีกทีนึงอ่าดีไซน์แบบนี้หรูหรามากเลยนะคะ สวยงามเหมาะที่จะเป็น อีซูซุ มิว เอ็กซ์ ของเรามาก ถัดมาในส่วนของเกียร์ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก สปีด นะคะ ใช้งานแบบอิเล็กทรอนิกส์สามารถปรับเป็นโหมดธรรมดาได้ด้วยนะคะ เข้าเกียร์ง่าย ว่องไว แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะสำหรับ ลักษณะระบบเกียร์ออโต้ของเรานั่นเองนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านข้างแถวนี้นะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นปุ่มปิดระบบ อี เอส ซี ที ซี เอส อี เอส ซี คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ที ซี เอส คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ถ้าเราไม่กดปิดระบบนี้ทำงานให้เราอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรากดปิดอะระบบการทรงตัวเวลาถนนลื่นอะ มันไม่ทำงานนะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องปิดก็ได้นะคะทุกคน อันนี้เป็น ปุ่มช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันนะคะ ต้องลาดชันที่ประมาณ สี่สิบห้า องศากดปุ่มนี้นะคะ ระบบของตัวรถจะช่วยควบคุมการทรงตัวให้เราลงจากเขาได้เลยนะคะ ก็ลองใช้งานดูเนาะ ถัดมาด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบเซ็นเซอร์จุดอับสัญญาณนะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดระบบ Engine Start Stop System ปุ่มดับและติดเครื่องโดยอัตโนมัติ คือถ้าเราติดไฟแดงอะรถมันจะดับให้เราโดยอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถกดปิดได้นะคะ อืม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะคะ ดึงขึ้นปลดลงนะคะ ก็ ถ้าต้องการนะคะ ใช้แบบออโต้นะคะ ก็มีปุ่ม auto brake hold มาให้ ตัวนี้นะคะก็คือเวลาเราใช้งานนะคะ ก็คือเมื่อเราออกตัวเนาะก็กดปุ่มนี้นะคะ ให้มันขึ้นไฟแสงสีเหลือง เมื่อขึ้นไฟแสงสีเหลืองแล้วนะคะ เวลาเราไปติดไฟแดงนะ ตัวนี้มันก็จะดึงเบรกมือไฟฟ้าให้เราโดยอัตโนมัติ ถ้าเรา เร่งเหยียบคันเร่งนิดนึง มันก็จะปลดเบรกมือไฟฟ้าให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ถ้าเราดับเครื่องระบบนี้ก็ตัดการทำงาน จะทำงานทุกครั้งเมื่อเรา จะต้องตั้งค่าใหม่เมื่อเราสตาร์ทเครื่องใหม่ทุกครั้งนั่นเองนะคะ พวงมาลัยนะคะ ตอนนี้หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ด้านขวาเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ และส่วนหน้าจอเข็มเลื่อนไม้หน้าจอของเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อันนี้เปิดประตูอยู่เลยเป็นรูปรถที่เปิดประตูนะคะ แต่ถ้าเราปิดประตูมันก็จะเป็นหน้าตาอีกประมาณหนึ่งนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแสดง trip A trip B ลักษณะการขับขี่ของผู้ใช้งานนั่นเองนะคะ อืม ถัดมาด้านนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดแอร์หลังนะคะ แล้วก็เปิดประตูบานที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มปิดระบบ เปิดฝาท้ายอัตโนมัติเมื่อเราเดินเข้าใกล้ในระยะหนึ่งเมตรนั่นเองเนาะอืม ก็ลองเปิดดูฟึบ อืมไปดูด้านหลังนะคะ เขาก็จะเปิดให้เรา ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะอืม ก็ในส่วนของฝาท้ายก็มีวิธีเปิดปิดหลายอย่างนะคะ ถ้าต้องการกดปิดก็ประมาณนี้ อืม อืม หรือถ้าไม่ได้เปิดประตูหน้าก็กดตรงนี้ อืมเขาก็จะเปิดให้เราโดยอัตโนมัติ คือตัวนี้ก็จะเสถียรกว่าระบบเปิดอัตโนมัตินะคะ อืม ปิดไหม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เปิดอัตโนมัติเมื่อเราเดินเข้าใกล้ในระยะประมาณหนึ่ง หนึ่งเมตรนะคะทุกคน อ่าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์พันเก้าเนาะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรที่รอบ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะสำหรับท่านใดค่ะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์ข้างล่างตรงนี้ได้เลย หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่อีซูซุเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่นะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ตามที่ที่แปะขึ้นมานี้เนาะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขออนุญาตไม่เปิดฝากระโปรงนะคะขี้เกียจเอาโบออก <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่จะรับชมคลิปจนจบยังไงก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ